สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการอัด เอาวิดีโอลง ยูทูป นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เข้า ยูทูป ก่อนต้องมี ยูทูป ก่อนนะครับ เข้า ยูทูป ครับ
นานมาก
แล้วก็กดตรงนี้ เข้าไปที่
ถ้าได้
น้องมันบ้าค่ะ
พี่ก็ยี่สิบขวบตัวก็จิ๊บ
แล้วก็กดมาที่การอัปโหลดเนี่ยครับ อัปโหลดนะครับ กดเข้ามา เสร็จแล้วก็จะได้อย่างนี้ กดตัวติดตั้งนี้นะครับ เนี่ยกดเข้าไปครับ แล้วคุณก็เลือกวิดีโอนะครับ เลือกวิดีโออันไหนก็ได้นะครับ ที่คุณต้องการจะลงนะครับ เสร็จแล้วคุณก็รอตุ๊ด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 แล้วเสร็จแล้วก็จะเสร็จแล้วนะครับ คนอื่นก็จะได้เห็นครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ จะดูตอนสุดท้ายว่ามันเป็นยังไง เฮ้ย ทำมาต้องนานได้แค่นี้อีกแล้วสามวิ เมื่อเราจะได้ในชาติเนี้ย ไม่ยอมทำต่อ